ถ้าโปรตอนเท่ากับ 26 ก็ต้องเป็นธาตุเหล็กเท่านั้นเป็นธาตุอื่นไม่ได้เลยค่ะ เพราะถ้าไม่เข้าใจเรื่องต่อไปงงแน่นอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ INKlabwithMata ค่ะ
พี่อิงช่วยหนูด้วย หนูงงว่าธาตุสารประกอบอะตอมโมเลกุลมันต่างกันยังไงคะ ไม่เข้าใจตั้งแต่ม.ต้นแล้ว
จริงๆแล้วมันง่ายมากเลยจ้ะ ยังไงมาตาก็ตั้งใจฟังดีๆนะ พี่จะอธิบายให้มาตาแบบง่ายๆเองจ้ะ ธาตุคือสารบริสุทธิ์ชนิดหนึ่ง ประกอบไปด้วยอนุภาคเล็กๆเรียกว่าอะตอม ธาตุชนิดเดียวกันจะมีอะตอมชนิดเดียวกันหมด ซึ่งภายในอะตอมนั้นยังประกอบไปด้วยอนุภาคโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน โครงสร้างภายในอะตอมนั้น เดี๋ยวพี่จะอธิบายไว้คลิปแยกต่อไปนะคะ ธาตุแต่ละธาตุจะมีสมบัติเฉพาะตัวของธาตุนั้น ซึ่งจะแตกต่างจากธาตุอื่นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ธาตุเหล็กจะมีจำนวนโปรตอนเท่ากับ 26 โปรตอน ซึ่งแตกต่างจากทองคำที่มีโปรตอนเท่ากับ 79 โปรตอน จำง่ายๆว่าโปรตอนก็เปรียบเสมือนเลขประจำตัวของธาตุค่ะ ถ้าโปรตอนเท่ากับ 26 ก็ต้องเป็นธาตุเหล็กเท่านั้น เป็นธาตุอื่นไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะ
ดีมากค่ะ ต่อไปก็เป็นสารประกอบนะคะ สารประกอบเกิดจากธาตุตั้งแต่ 2 ชนิดมาสร้างพันธะเคมีกัน ในอัตราส่วนที่เป็นเลขลงตัวน้อยๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำเกิดจากไฮโดรเจน 2 อะตอม สร้างพันธะกับออกซิเจนอีก 1 อะตอม ในอัตราส่วนไฮโดรเจนต่อออกซิเจนเป็น 2 ต่อ 1 ค่ะ
และพันธะเคมีคืออะไรเหรอคะ
ถ้าจะอธิบายแบบสั้นๆง่ายๆเลยนะ พันธะเคมีก็คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมค่ะ มีทั้งหมด 3 แบบ ไว้พี่จะอธิบายทั้ง 3 แบบนี้ในคลิปแยกต่อไปนะคะ
ได้ค่ะงั้นสรุปว่าถ้าต่างชนิดกันสร้างพันธะเคมีกันเกิดเป็นสารประกอบแบบนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องละจ้า งั้นเราไปต่อกันที่คำว่าโมเลกุลกันต่อเลยดีกว่านะคะ โมเลกุลคือหน่วยที่เล็กที่สุดของกลุ่มอะตอมที่อยู่กันด้วยพันธะโคเวเลนต์ อาจจะเป็นโมเลกุลของธาตุชนิดเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นแก๊สไฮโดรเจน ประกอบด้วยไฮโดรเจน 2 อะตอม หรือโมเลกุลของธาตุต่างชนิดกัน ยกตัวอย่างเช่นน้ำ ประกอบไปด้วยไฮโดรเจน 2 อะตอม และออกซิเจน 1 อะตอมค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ แต่ขอพี่อิงลองยกตัวอย่างเพื่อความมั่นใจได้ไหมคะ
ได้เลย แต่น้องต้องตั้งใจฟังนะ เพราะถ้าไม่เข้าใจเรื่องต่อไปงงแน่นอน Ca แคลเซียมจัดเป็นธาตุ เพราะมีธาตุเพียงชนิดเดียวก็คือแคลเซียม และมีเพียง 1 อะตอม จึงเรียกว่าอะตอมของธาตุค่ะ NH3 แอมโมเนีย จัดเป็นสารประกอบ เพราะเกิดจากธาตุตั้งแต่ 2 ชนิด มาสร้างพันธะกัน และสร้างพันธะโคเวเลนต์ จึงเรียกว่าโมเลกุลของสารประกอบค่ะ และสุดท้าย O ห้อย 2 แก๊สออกซิเจน จัดเป็นธาตุ เพราะเกิดจากธาตุออกซิเจน 2 อะตอมมาสร้างพันธะกัน และสร้างพันธะโคเวเลนต์ จึงเรียกว่าโมเลกุลของธาตุค่ะ
เย้ เข้าใจแล้วค่ะ พี่อิงช่วยสรุปให้อีกรอบได้ไหมคะ
ได้เลยจ้า สรุปอย่างนี้นะ ธาตุประกอบด้วยอะตอมเพียงชนิดเดียวเท่านั้น และภายในอะตอมจะมีอิเล็กตรอน โปรตอน และนิวตรอนอยู่ สารประกอบคือธาตุตั้งแต่2ชนิดมาสร้างพันธะเคมีกันเกิดเป็นสารใหม่ ส่วนโมเลกุลก็คือกลุ่มของอะตอมที่มาอยู่กันด้วยพันธะโคเวเลนต์ ถ้าเป็นกลุ่มอะตอมชนิดเดียวกัน เราเรียกว่าโมเลกุลของธาตุ ถ้าเป็นกลุ่มของอะตอมต่างชนิดกัน เราเรียกว่าโมเลกุลของสารประกอบค่ะ
โห มาตาเข้าใจแบบกระจ่างเลยค่ะ มาตาหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจแบบมาตานะคะ
แต่ถ้าน้องๆยังไม่เข้าใจวิดีโอนี้นะคะ สามารถวนดูวิดีโอนี้ได้หลายๆรอบเลยค่ะ และก็วิดีโอต่อไปของเรานะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องแบบจำลองอะตอมค่ะ น้องสามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามวิดีโอของเราไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดวิดีโอต่อไปของพวกเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ แล้วเจอกันวิดีโอต่อไปค่ะ